อ่าสบายดีท่านสบายดีอ่ามื้อนี้เฮาอยู่ที่สำนักงานพาสลาวตอนเนาะตอนค่ำคืนพอดี ตอนนี้ทีมงานเพชรเมืองลาวบันเทิงศิลป์เฮากำลังให้ความบันเทิงท่านอยู่ข้างล่างเนาะเฮาไปเบิ่งนำกันนะท่านเนาะว่าสิม่วนซื่นขนาดใดของอยู่ที่ออฟฟิศของพาสลาวเฮาวันในวันที่ สิบแปด เดือน สิบ ปีสองพันยี่สิบห้าทุกท่านเบิ่งเลยอ่าเบิ่งนำกันท่าน
อ่าสวดสวดให้หมอลำคนนี้เด้อบัดนี้เด้อโอ้โห ของแท้เลยนี่เด้อเออว่าแบบพอใหญ่ท้องไม่มาดีโดดได้นี่ไหนคักคักไรเนาะพอใหญ่คำมานี่บ่โอ้โอ้โหอ้าวอ้าวประธานลงมาแล้วเอาเอาให้ประธานเนี่ยโอ้ขักเด้อขักเด้อหมอลำเฮาเอาอ่าขออนุญาตบาดครับเด้อลองข้อพึ่งจังหน่อยอ้าวอ่าสำคัญได้กินดองสำห้องได้กินเหล้าว่าจันมื้อนี้ขอกินเบียร์ก่อนจักจอกอ้าวขอกินเบียร์ก่อนจักจอกสองจอกเด้อมื้อนี้เด้ออ่างานหน้าเนาะสมาคมพี่หนึ่งสองหนาสองหาเขาเด้อเนาะอาจจะเป็นแบบนี้แหละเนาะถือว่าวันเสาร์นี้เขาก็อ่าสนุกสนานหน่อยความม่วนซื่นอยู่ที่เฮือแพคำฟ้องเนาะท่านใดบ่มีวัดก็ฝากจับฝากจองเด้อตอนนี้มันสิเต็มแล้วว่าซั่นเนาะสถานที่เพิ่นทำได้แต่เจ็ดสิบคนเด้อพี่น้องเด้อให้เข้าใจว่าเพิ่นทำได้แต่เจ็ดสิบคนเนาะสถานที่แต่ว่าแต่เฉพาะคณะเสือม่วงเนี่ยก็สิปาไปเต็มห้องเลยเด้อเนาะท่านนั้นทุกท่านให้หอนมกหอนใจจองไว้เนาะวันเสาร์หน้าเฮาสิมีอ่ามีแท็บเล็ตมีโทรศัพท์มือถือมีของรางวัลมากมายก่ายกองพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าให้พี่น้องเฮาได้จับรางบอกรางวัลกันอหย่างต่างๆเนาะวันเสาร์หน้าเด้อถือว่ามื้อนี้เฮาเป็นอ่าซ้อมไว้เนาะซ้อมไว้เพื่อความม่วนความซื่นให้ความสนุกสนานกับสมาชิกทุกท่านเนาะมันจะเป็นครอบครัวเนาะเป็นพี่หนึ่งสองหาเฮาเนาะอ่ะวันนี้บ่เว้าหลายใหญ่หังเนาะเว้าไปหลายมันไล่ขยายคือพี่อ้ายนุ่งสินหน้าสาวว่าซั่นเด้ <laughs> โอ้ยบ่ว่าตีพี่อ้ายก็สิดื้อซะเหลือเกินนะ <laughs> เอาวันนี้ให้เสียงก่อนล่ำอีกหนึ่งก่อนล่ำเนาะเออเอารอเมียพี่เผลอว่าสั่นอ่ะเป็นเพลงเพื่อชีวิตเนาะหากินหาอยากเพลงนี้มอบให้ทั้งพระครูเอเฮาเลย <laughs> ทั้งอาจารย์สมสมรเพิ่นเนาะกำลังมามือแรกว่าซะนี่เออสมาชิกสมาคมพี่หนึ่งสองหาเฮาเนาะอาขาน้อยเองสิเป็นคนให้เสียงเพลง รอพี่บ้าง ที่หาทางตัวเมีย ให้เห็นใจคนมีเมีย กลัวจอบลอยสีลงบาน รอบ่นานดอกเด้อน้อง เมียเพื่อเจอกันไหม คำเอ่ย ถึงบ่เป็นเมียใหญ่เพียงไกลจะน้อง เป็นเมียอาย แม่นรักกัน ร้องงาม เออ อาเสือแขกทุกนาต้นนาตั้งไปเขาสู่ฐานบนเส้นได้ว่า อาเชิญเชิญพญายเชิญอาท่านประธานเพิ่นมาถ่ายทำจะได้ปะเนี่ย เห็นใจคนมีเมียเที่ยวหาทุกวันจะแบ่งปันเวลาไปหาทำไม เธอก็รู้ว่าพี่รักสู้เพียงใด เฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลา ภรรยาไม่ใช่กลัว เรื่องครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะพี่จะไปหา ที่รักษาอย่าเพิ่งน้อยใจ เป็นจังไรก็ถือว่าเป็นเมียอายเป็นจังไรที่ถือว่าเป็นเมียอายบอกไม่ว่างปากปล่อยรวมใจคอยขอเวลาพี่ว่างให้น้องแล้วเราคอยและเจ้าหูกันแก่ต้องคบกันกับมานั้นดนต่อพี่คอยดาวยอมเสียสาวนั้นให้แก่ใจ ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่าพี่มีเมียแล้ว อุตส่าห์ให้โอกาสแล้ว สิ้นสุดแล้วลดรักไม่จริงจัง กลางคืนนอนหัวใจสูบช้ำ คิดถึงเจ้าตอนพี่อายออกลูก เป็นฉันด้วยความพักภูมิตกใจสู่แล้วยังเป็นห่วงเธอ เฮ้เฮ้ เจ้าเมียให้พระดามบ่อาณาใจพี่เศร้าคิดดูว่าเอาทำผิดแต่หรือห่วงใย วันไหลถ้าโอกาสมี พี่จะรีบไปทันไร จะไปกอดน้องๆให้ชื่นใจตำแหน่งอะไรก็เมียพี่เหมือนกัน ความ สัมพันธ์สองเราอย่ากลัว ใครว่าชั่วกะสังเขาสวาน รอพี่หน่อยที่ว่าทรมาน ยังต้องการตาหวานอย่าน้อยใจ เฮ้เฮ้ เป็นจังไหนเป็นเนี่ย จังไหนพี่ก็ยังมีเจ้าสาวพัน เอาไว้ จะรอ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 จะไปลุงบา คิดถึง ลุงยานถูกแดงสาว เอ้ย พ่อใหญ่บ้านปลาแหลงเขาขึ้นแล้วมาดิ อ่าเจ้าของโครงการผุยพุ่นเด้อ เจ้าของโครงการผุยหามือเก้าเพิ่นขึ้นแล้ววานนี่ เออ มี พี่จะรีบไปทันไร จะไปกอดน้องน้องให้ชื่นใจตำแหน่งอะไรก็แค่พี่เหมือนกัน ความสัมพันธ์สองเราอย่ากลัว ใครว่าชั่วกะสังเขาสวาน รอพี่ในอย่าถือว่าทรมานยังต้องการตาหวานอย่าน้อยใจ เป็นจังไหนพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นจังไหนพี่ก็ยังมีเจ้าบอกเคยวางละปล่อย ขอเวลาพี่วางทางน้องจะเอาไว้แล้วเจ้าแล้วก็นักกันว่านั้นโดดขอพี่น้อยดาวยอมเสียสาวนั้นแก่ไกลทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่าพี่มีเมียแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแล้วชื่นชมแล้วลดรักไม่จาง บางคืนนอนหัวใจสูงเศร้า คิดถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดดู ลึกซึ้งด้วยความพันผูกเมียมาตูกแล้วยังเป็นห่วงเธอ เพื่อละมือไปไหนเราบางคืนเพื่อละมือไปไหนเราละมือสุดเจ้าต้นเมียให้ไม่ทำเพราะอารามใจพี่เขาคิดหูมาเขาผิดพี่ละลืมมือใด วันไรถ้าโอกาสมี พี่จะได้ไปทันไร จะไปกอดน้องน้องให้ชื่นใจตำแหน่งอะไรก็แค่พี่เหมือนกัน ความสัมพันธ์สองเราอย่ากลัว ไปว่าสัวกะสังโกสวาน รอพี่ในอย่าถือว่าทรมานยังต้องการตะวันอย่าน้อยใจ เป็นใจ ยังมีอะไร ปีนี่ปุ๋ยสามสิบโตนเนอะ สิบห้าโตนขึ้นไป ไผ อ่าไผสิให้เพชรเมืองลาวบันเทิงศิลป์ไปทำการแสดงให้เด้อ เพื่อยกป้ายยกหยัง เนาะ เออ ขึ้นหน้าฮ้านหน้าหยังของท่านเนาะ เพชรเมืองลาวเฮาไปเสียบให้พี่น้องเด้อ